สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากกันนะคะ ข้าวผัดกระเทียมนั่นเอง มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ มีกระเทียมค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับค่ะ ต้นหอมซอย โชยุ ผงปรุงรส แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมของเราลงไปค่ะ ผัดจนกระเทียมออกกลิ่นหอมๆก่อนนะคะ พอได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วเราก็ใส่ไข่เราลงไปค่ะ ทีนี้ก็ผัดจนกว่าไข่จะสุกนะคะ พอไข่เราเริ่มสุกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้ข้าวกับไข่เข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ไข่กับข้าวก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ โชยุแล้วก็ผงปรุงรสของเรานะคะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะ ข้าวผัดกระเทียมของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามแล้วไปชิมกันค่ะ ชิม วันนี้เป็นข้าวเช้านะคะ zhevass ไม่กินข้าวเช้าองยีชิมเอง ข้าวผัดกระเทียม นี่ กระเทียมเจียวด้วย นี่ อร่อยนะคะ ทำง่ายๆด้วย
อืมทำเองไม่อร่อยไม่รู้จะว่าไง
อืม
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้หยงหยีเขาไปกินข้าวเช้านะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye เย่แหม่ไม่ใช่เมนูหน้าสิ ไม่ใช่ part หน้าสิเมนูหน้า